มันนั่งบ่ลงเลย เอาเก้าอี้มาให้พ่อพาม นั่งก่อนแด่เพิ่นนั่งบ่ลงมาจากเมืองมันคำพ้องมาจากไกลเพิ่นว่า กะสิได้ สอบถามในฐานะที่เจ้าของบ้าน นะครับ โอ้ยแล้วหรือยังล่ะทั้งพุ่นมา ลูกๆหลานๆทั้งพุ่นก็เลย เขามาเนาะ เป็นจังไดมากก็เลยคือโคมเป็นจังไดมาหากระดอนข้อนกระตาไปจังไดมาจังไดเนาะพวกท่านก็ได้มาจากไสมาจังไดใจประสงค์ยังน้อจังด่วนมาทางพี่หมองอื่นนี่บ่แพ้สังพวกท่านจังบ่ไปสันดอก
โอ้ยก็ได้ยินข่าว ว่าลูกหลานเพิ่นได้สร้างบ้านใหม่โอ้ยก็มาแต่พุ่นละเมืองมันคำพ้อง
อ๋อ มาจากเมืองมันคำพ้อง
เมืองมันเมืองแกนเมืองมันคำพ้องนี่อยู่ดีมีแห้งเลยนี่บ่อืดบ่อยากแนวใดก็ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดบ้านใหม่ใส่ สันไทยหรือหญ้าเต็มเนาะโบราณเนาะใส่หญ้าเต็ม
แม่น
จึงได้มา มาพี่ละ สิมาคำมาคูณให้
โอ้คันว่าสีมาคำมาคุณให้ลุงหลานได้อยู่ดีมีแห้งมาจากเมืองมันคำพ้องเขตพุนเมืองไง อริยศาสตร์สันเมืองกวางทินสูงมาสันต่อท่านเอ้ย
ครับ
ราคาท่านได้อีหยังมาแหน่กุบซองผ้าพาซองดาวท่านได้มาบ่
โอ้ได้มาเมิดเด้อครบสุดอัน
แห ลูกท้องมองลูกกลัวท่านได้มานำบ่
ได้มา
ได้มาขาทาสใส่บริวารหญิงใส่เถื่อเจิกเอิกไล่ของอยู่ของกินแก้วแหวนแสนสิ่งเงินทองเก่าแก้วแนวรัดเจ้าในมาบ่
อยู่นี่ละ ได้มาเมิดครบทุกอันเลยของกินบ่อึดบ่อยากเสื้อศาสตร์อาสนะเต็มขนมา มาแต่เมืองมันคำพ้องนั่นบ่อึดบ่อยากในเมืองนั่น
อ๋อโอ
ก็สิมาคำว่าคูณให้
้ มาคำมาคุณให้ลูกหลานบ้านหลังนี้ให้อยู่ดีมีแห้ง
นะครับ ให้ลูกหลานบ้านหลังนี้ครับให้อยู่ดีมีแห้ง
อ๋อ โอ้คันว่าจังสั้นกะมันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าอยากให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันคันว่าอิหยังก็ได้มาเบิดแก้วแหวนแสนสิ่งแก้วเก่านวรัตน์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ครับ ได้มาเมิ ด ได้มาเมิดสู่อันนะครับ
ได้มาเบิด ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีน้อในบ้านหลังนี้น้อ
ครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ฉะนั้นกาบันนี้ท่านสิได้ขึ้นอีกจังหนึ่งก็สิได้ดื่มน้ำ สัตย์ซื่อต่อกันเด้
ครับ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 ดื่มได้ครับ
เว้าซื่อๆนี่บ่มีหลักฐานอันใด
บ่
เอ้า
เชื่อท่านบอก
บ่เชื่อ
บ่เชื่อเกาน้ำมา
ฮู้อยู่ คน
เออ
ซื่อสัตย์ต่อกันเนาะมาจากเมืองมันคำพ้องอริยศาสตร์ชั้นเมืองกวางทินสูง
น้ำอันศักดิ์สิทธิ์นั่นละ ยืนเอา
โอ้ย
นั่งบ่ได้
โอ้ยมันเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นสิบ่แขนน้ำซะบ่ โอ้ยย่างมาไกลหิวน้ำตัวนี้เพิ่นสิบ่หิวนอนหรอบ่ล่ะ
โอ้ย มันมาแต่ไกลอยู่มันก็เมื่อยแล้วเนาะมาพี่ก็กินน้ำ กินน้ำปานันสัตย์ซื่อ
อ๋อ
น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ให้เพิ่นนะครับเพิ่นบ่เชื่อ ว่าสิมาค้ำมาคูนย่านเพิ่นบ่เชื่อของใส่อิหยังทุกอย่างก็ได้มาหมดบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มมาโดยความใจจริงความเจ็บความไข้ก็บ่เอามานำเอาแต่ความเจริญมาบัดนี้ก็สิกินให้เนาะ
สาธุให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งอายุสุมกินเย็น เงินทองแก้วเก่านวรัตน์ก็ขอให้มีความสุขความเจริญท่านมาจาก เบิดแก้วอีหลีตัวนี้โอ้
อ๋อจ้า
ยสาธุ จะไปเข้าว่าจะมันถือใจเด้อ คันว่ายังสั้นก็ได้โอ้ยคันเพิ่นมาดีมากงามยังสั้นก็ ตัวนี้ก็สิจิบน้ำกันตัวบ้านนี่เพิ่นเบิดแก้วโอ้ยเฮาสิเบิดแก้วโอ้ย
กินเบิดซื้อน่ะ
โอ้ยคันว่าจังสั่นกันมาคำมาคูณให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานในบ้านหลังนี้ก็ เชิญขึ้นบ้านซะแล้วบ้านนี้
ครับบัดนี้ก็อ้าว
ด้วยความดีใจด้วยความชื่นใจเนาะ
โลกเต่าโลกล้านโมเฮามาเมื่อยมาหยังก็ขึ้นไปพักผ่อนขึ้นมาเบิงเด้อ
ขึ้นบ้านเหยียบหินเด้อนั่น
ขึ้นมาเด้อ
น้ำอบน้ำหอมก็ล้างตีนก่อนเด้อนี่ขึ้นกล้วยเหยียบหิน
พันนัก
เหยียบบาทหนึ่งก็เพิ่นกัน
พอพาม
ได้ท่องไหลมา
พอพามบ่เหยียบดอก <laughs>
เชิญบ้านนี้
มันเหยียบหลายล่ะ เอามา
เชิญบ้านนี้ลูกเต้าเราก็ขึ้นมา นะครับ มีอย่างบริวารอย่างสิ่งต่างๆล้างไม้ล้างมือล้างตีนมาจากไกลได้นี่ เพิ่นก็สิได้พักผ่อนนอนหลับก่อนสิได้พักผ่อนนอนหลับเอียงกับเพิ่นก็สิพาฝ่ายว่ารับศีลสื่อเฮือนสื่อซ่าน
เดี๋ยวเราเอา
นะครับผ้าเข่าผ้าป่าตั้งพอพามก็ให้แต่งไว้นะครับเขามาไงเรื่องในองค์น้ำบ่อแก้วเฮือนหลังนั้น เพิ่นก็สิมอบให้ลูกแก้วทั้งสองคนที่มาปกปักรักษาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เพิ่นก็ได้มาหานะครับมาสาดหมอนนอนหมอนมุงเขาทั้งห้องเปิ้งเขาทั้งในพี่ละ บัดนี้เพิ่นอนุญาตให้ได้เขาแล้วบัดนี้มีแต่ความคำความคุณมีแต่ความ อยู่ดีมีแห้ง
เอามากองไว้นี่ก่อนเนาะมากองไว้นี่ก่อน พี่กองไว้นี่นี่กองไว้นี่
เอาไว้ห้องใหญ่พี่แม่อย่าไปเฝ้า
กองไว้นี่นี่
เพิ่นสิผ้าไหว้พระนะครับเอาไฟแทรกมาไว้ เอาคุณพ่อดองทั้งพุ่นเมืองเด้อนะครับ เอามาดีนะครับง่ายๆแต่ก็ได้ใจความ นะครับพอดองตั้งศรีสะเกษนะครับทั้งใดก็แต่นะครับทางบ้านผมมัน ทางเมืองยังสี่นะครับ ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นประเพณีอีสาน นะครับซึ่งทำกันมาแต่โบราณกาล นะครับพวกบริวารทั้งหลายนะครับมีศาสตร์มีหมอน นะครับ
คำ90,000 ตอกบาทสามให้ได้เล่าเข่าหมื่นมาเยี่ย
สาธุ สาธุ
ตอกบาทสี่ให้ได้เมียสาวมานอนพังคาง
สาธุ
ตอกบาทห้าให้ได้สร้างใหญ่มาโห้ง
สาธุ
ตอกบาทหกให้ได้ไส้ถงมานอนเผาเหล่า
สาธุ
ตอกบาทเจ็ดให้ได้ผู้เฒ่ามานอนเผาเฮือนอมอุอะมุมะมูนมามหามูนมั่ง
สาธ
อายุวโนสุขังพลัง
ุ
วันในการสิได้บ้าง
สาธุ อายุวันโนสุขังพลัง
อิมินาสกกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา
โกกิโลโอ สามเถื่อสามเถื่อใกล้ใกล้ใกล้แก่ใกล้แก่แล้วบัดนี้ อ่ะเอีย โอกิโอ โอ
สวยแล้วเด้อเด้อ ทางโค้งแล้วทางโค้งแล้ว
ปุ้มปุ้มปุ้ม
ตื่นตื่นตื่น
เอาน้ำไม่พอห้ามล้างหน้าก่อน
มีมาเนี่ยโอ้
ไก่ล้างหน้าไก่บ่
อ๋อ พอห้ามจะได้หาใส่หมอน
บ้านนี้มีแต่เงินจะค้ำเด้บ้านนี้ มีแต่เงินจะค้ำ
โอ้เป็นจังไดน้อมาจากเมืองมันคำพ้องอริยศาสตร์สันเมืองโกงถิ่นของพ่อพามเอ้ย มื้อนี้ฝันดีคือเดือบอรับแจบจ้อยเป็นจังไดน้อมื้อนี้ขอให้บอกแจ้งก่อนลูกหลานเด้อพ่อพาม
มันเหนื่อยเนาะ มื้อนี้ก็ มานอนหลับกับพันดีเนาะ พันดีสุดขนาดเลยเพิ่นว่า มื้อนี้พัน
ฝันดีนั่นเป็นจังไดขอให้พ่อพามได้บอกแจ้งให้ลูกหลานเนี่ย
พันรถ พันลาดเพิ่นว่าพันว่าเพิ่นนี่จูงแขนเข่าผ้าขวนเกาะกายเพิ่นว่านะพันอย่างสี่เนาะ พันว่าเพิ่นจูง ไข่ป้อน ไข่ป้อน ปันให้ดอกแก่เฮาเพิ่นว่านะครับตัวนี้ก็คือผันนะครับ
ฝันดีตัวนี้แหม
เมิดกระบวนแล้วคนเมื่อเกี่ยงไว้หอยเพิ่นว่า ผันว่าเพิ่นนี่ จ้าแขนได้จูงเข่าเนี่ยบอนนอนโอ้ฝันดีเนาะ
นี่ก็ว่าฝันดีมีโชคตัวนี้
ฝันดี แต่ยังมาทันแล้วได้นี่ฝันอีกได้บ้าน
มีโชค อ้าวฝันต่อมาจากไหนเนาะสามตัวตรงๆ
ก็ฝันมีไส้สลาเถ่า เอาของมาผากเพิ่นว่า ตกลงมาอยู่ในนี่เฮือนเจ้า ปูเพิ่นสร้างใหม่เฮ็ดหลังงามนี่ล่ะเต็มไปเหมือนเบิ่งทีละมีแต่ของ มีแต่เงินแต่ของมีแต่ความดีมีแต่ความเจริญ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองญาติพี่น้องก็มาห่มมาห่อ มาหลายเพิ่นได้สร้างบ้านใหม่แล้วเรียบร้อยกับผันดีผันจังสี่ผันดีเพิ่นว่า นะครับผันว่าได้เพิ่นเอาไข่ป้อนปันให้แก่เฮานี่ละมันก็ดีได้เนาะ
ฝันจังสี่เดี๋ยวบ่มีเงินมีทองบ่พอภาพกับ้ซอกมึงเนี่ยเป็นหยัง
เอ ยกะสิมีดอกว่า
ไต่เสื้อไต่หมอนนี่
นอนหลับเพิ่นว่า
ได้เงินหมื่น
ก็ให้ได้เงินพันเด้อเพิ่นว่า
เอาเงินพันพอ
นอนผันก็ให้ได้เงินหมื่นเพิ่นว่า นอนตื่นก็ได้เงินแสนแปนมือได้แก้วมณีโสดโทษหายอย่ามาพ่าน ให้มีแต่ความสุขความสำราญแต่แล้วผันจังสี่มันเป็นจะไดสิเป็นจริงบ่น้อ
เป็นจริงตัวเป็นจริงตัวก็หาเบิ่งได้หยังเนี่ยมัน
โอ้ยน้อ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 เบิ่ง
ผม
สีขั้วเบิ่งหยังน่ะ
ผู้ข่าวว่ามีอยู่ได้หรือว่ามีอยู่แล้วหาเบิ่งรถฝันจังซี่มันเป็นจริงตัวนั้น
โอ้ โอ้ย
นั่น
โอ
เห็นแล้วตัวนั้น
้ยผันเป็นจริงอีหลีน้อ
มีแต่เงินแต่ทองตัวพอมีแต่ความสุขความเจริญตัวนี้
ได้เงินแสนน้อ แบบมือได้แก้วมานี่โสดโทษหายอย่ามาพ่านเปิดแน่ มีเลขอีหยังอยู่หันมัน
โอ
<laughs> ขึ้นบ้านใหม่เลขไทย
้ย มันก็มีเลขท้ายอยู่หันละตัวนี่พ่อพามด้วย ตาสังกะรีเพิ่นดี มี
เท่าไหร่ได้ที่หรอก
ก็ได้น้อยสามตัวตุกสามตัวท้าย
โอ้ ย มันเหลียวว่าเห็นดอกจังคอยให้อันนี้ตัวนี้ เงินอันนี้คือเงินพันใดเนาะ
แมน
กาสิให้เจ้าของบ้านไหน
นี่แล้วผู้เพิ่นมี
เอาไว้
เอาไว้
เนอะ
ให้เป็นนอเป็นแนวเป็นเรื่องเรื่อง
ให้เป็นให้ไว้ให้คำให้คุณเอาไว้บ่ให้ใส่ได้ไว้กะลง
เอาสามตัวท้ายก็สามตัวหน้าแน่
สามตัวท้ายสามตัวหยังก็ให้เอาคุณพ่อบรมเวทเพิ่นแจ้งเพิ่นบอกเอา
เอาสามตัวท้ายก็สามตัวหน้าแน่
ให้ประกาศให้
โอ้ยตาก็มีแต่ตาบุญเรื่องนั่นล่ะ
มัน สาธุสาธุ
ถูกมีอยู่หรอกก็มอบให้เพิ่นเลย
บอกเลขก่อนบอกเลขก่อน
บอกเนี่ย
เอาบอก
เอา โอ้ยจะมาดีได้วันนี้เด้อ207ถึงก็เลขบ้านอยู่บ้านผมพอดีเลย
207
วันนี้
จำไว้เด้อ
เลขหน้า
207เลขที่ออกฟังอีกครั้งหนึ่ง
เลขหน้าเลขหน้า 592
เอ้ยแกแมนคำแมน
สาม
รับ
คูนแกแมนดีเนาะ
ตัวนะสามตัวหลัง
สามตัวหน้า
เอาแต่สามตัวหลังกับพ่อ
สามตัวหลังเท่าไหร่
207ครับ207
207ฟังอีกครั้งหนึ่ง 207 ไอ้ของเจ้าของบ้านเพิ่นนะผู้คำผู้คุณ
อันนี้ให้เจ้าของบ้านน้องให้จะไหนเอา ของบ้านเพื่อนบอก
พอพามได้มอบให้ กสิได้รับพร เป็นกิจลักษณะมงคลเป็นอุดมมงคลเรื่องแล้วสาธุ
เอาไว้คำไว้คูนเด้อ
บัดนี้ก็ พ่อพามคือก็ได้ฝันแล้วได้อันนี้แล้ว นะครับ ต่อไป นะครับก็จะเป็นพ่อพามให้พรลูกหลานจังน้อยก็จังสิได้ผูกคอต่อแขนเอาหมอนมาไว้ ทั้งพี่นะครับให้พรแล้วก็จังสิได้เลิกได้ล่าแล้วก็ไปผูกแขนเอาพ่อ
เจ้าของบ้านเนี่ย
แม่ลำดวนผูกแขนให้พ่อพามก่อน แม่ลำดวน
สี่คน
มาผูกแขนก่อนแล้วก็ให้พ่อพามผูกแขนนะครับ
มาเหนียวมาสงวนไปไหนล่ะ สงวนมาเนี่ย
งวนเหมียว นะครับ แล้วก็ให้เพิ่น ได้ให้พรจากนั้นก็จังเป็น บริวารนะครับ
นี่นะ
หนูผูกพ่อพาม หนูผูกพ่อพามงวน ผูกพ่อพามผูกพ่อพามจากนั้นก็เอากับนางเลี้ยงตั้งแต่แม่ ตั้งแต่พ่อคำบอลแม่ลำดวนแล้วก็หนูด้วยแล้วก็ให้พี่น้องนะครับเพิ่นมาผูก นะครับ
เดี๋ยวยังไปผูกเดี๋ยวผูกให้ก้อนบัตร
เอาให้ลูกหลานผูกกัน ให้มาพ่อพามให้ลูกหลานผูกกันคุณยังก็จะตั้งเฝ้านี้กินข้าวกินปลาน้ำกันเสียก่อนดื้อ หานะครับ ใน ช่วงนี้ นะครับการขึ้นบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม นะครับก็ สิ้นเสร็จสำเร็จแล้ว
บัดนี้ก็
นะครับตอนนี้ก็เป็นการผูกแขน
ผูกแขนให้เจ้าบ้าน
ให้ลูกให้หลาน
นะครับ
นะครับ
หายกวดนี้หายกวดนี้
ทางพ่อพามเพิ่นก็ผูกขึ้น
ดีกวดเข่าใส่ ให้จะไต่ตามธรรมอยู่ในข้องธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคำเสาให้เจ้าอยู่ดี ให้เจ้ามีไสสนะผาแผ่กิเลสหายผงหมู่พญามาร จะได้มาพาดและบังเบียดขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืน ให้เป็นผืนสัตว์กังเป็นที่ยั่งที่เพิงแก่ลูกแก่หลานทุกผู้ทุกคนเด้อญาติพี่น้องมาตุ่มมาโฮม ให้มีอายุวันนะสุขาภละร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำให้รวยให้ มีอายุมั่นขวัญยืนนั่นละดีที่สุดละ